ไปนะขวางทางแล้วว่าออกไป นั่นนี่
สวัสดีครับท่านก็ให้อยู่กับผมกันกับช่องไอดัม
แก
Channel กันนะครับผมวันนี้จะมาเล่นเกมอะไรกันครับคุณท็อป
Animal Simulator
<laughs> นะครับผมป่ะท็อปไปกันเถอะ เราจะมาป่วนคน
อ่า
gaming กันนะครับผม <laughs> โดนแบนแน่ๆแต่พวกเรา
มาเมื่อกี้ใครเกือบโดนนี้แล้วอ่ะ
เกือบโดนอะไร
เกือบโดนเสาเนี่ย
โอเค เปิดไมค์แล้วกันนะจอ โอเคพร้อม เดี๋ยวกลัวมันอันนี้อีกกดผิดพลาดอีก <laughs> ไปเลย บอกแนะนำให้ ถ้าคุณอยากฟาร์มแนะนำให้คุณนะคะผมเก็บกล่องมันจะได้300,000 พร้อมเราไปบ้านของเรากันไหมบ้านของเราตรงหิมะนั่นน่ะ
เราจะได้500,000
บางทีจะได้500,000บางทีก็จะได้ตัวละคร epic
แล้วเมื่อกี้ผมก็ได้500,000ด้วย
กล่องไม่ค่อยสนใจอะครับช่วงเนี้ย คนมันเทพ
แล้วก็นะสามารถปลดล็อก skin ได้ด้วยแล้วก็ปลดล็อกตัวละคร
ใช่ เราพูดไปแล้วนะประเด็นนะ <laughs> พาเราไปที่บ้านของเรากัน
ไป
บ้านหลังนี้ถ้าผมเจอใครบ้านหลังนี้นี่เราจะไล่ฆ่าให้หมดเลย
โอ๊ย
นี่บ้านของพวกเราไม่มีใครมาได้ ใครมาจะไล่ฆ่าให้ยกแก๊งเลย โอ้ท็อปคืนที่สองท็อปคืนที่สองและคืนที่สี่
ไม่เตะอันดับ ว่า
ใครมันแย่งที่สามจากเราไป ทำไมกัน ไอ้เวนเลวประยุทธ์จันทร์โอชาน้อย
เอ๊ะรู้มั้ง เอฟเคยู
เก็บกล่องหน่อย
คิงคองตายเหรอ
มั้ง
คิงคองโดนไซเบอร์รัสฆ่า
คือ
มาตีไซเบอร์รัสกันโอ้ เอาคิงคองอยู่นู่น ไปลากคิงคองไปวะ
เฮ้ มันไม่รู้ว่าแต่เรามันอยู่อีกที่หนึ่งนะ
ไอเสือ ไป
ป่าพวกเราฆ่าคิงคองกัน
มาเร็วมาเร็วเข้ามาเข้ามา
กระเด็นเลยเอา help me help me กระเด็นมา
นะ ครับ
ไกล
แนะนำให้เอาคิงคองมาปะทะกับไซเบอร์รัสเพราะว่าเลือดจะได้ลดรัวๆและมันตัว
เอ๊ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นไซเบอร์รัสนะครับผม
ไม่ตาย
ไซเบอร์รัสนี่ต้องไปซื้อต้องมันแบบสู้กับไซเบอร์รัสจนกว่าจะได้ skin เนาะต้องสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ skin ไซเบอร์รัสมา เราจะไซเบอร์รัสนั้นไปสู้กัน
ตัดได้หน่อยว่า
ไปสู้กับคิงคอง
ใครมันล่อไปวะนั่นน่ะ
นั่นไง bug เลย ต้องหาที่นั่ง เราเดินแล้วก็หันหน้าหาที่นั่งแป๊บมันมีแบบนี้มีที่นั่งไหมถ้าเป็น bug อย่างนี้ค่ะผมแบบเดินแล้วก็หันหน้าด้วยแนะนำให้หาที่นั่งเนาะ คำถามคือแบบนี้มีที่นั่งหรือเปล่าไม่มีออกเข้าใหม่จุบข่าว ออกเข้าใหม่ ออกเข้าใหม่ ท้องเราก่อนเราเพิ่งออกเข้าใหม่
มา
บอกไว้ก่อนนะผมถ้าแม่ผมซื้อชุด furry ให้นะผมจะเปลี่ยนชื่อช่องจากไอ้ดำ Channel กลายเป็น FFF หรือ Furry Fandom Simulate ไม่ใช่ดิ Furry Fandom Family นะครับผม
กัน
เนาะ
เรียบร้อย
โอเคเขาก็ฆ่าคิงคองได้
เย้
เดี๋ยวนะอัดอยู่ไหมเนี่ยอัดอยู่อัดอยู่
ไซเบอร์รัสกับคิงคองตีกันและไซเบอร์รัสก็ไม่ทำอะไร ตีมันดี
น่าจะนะอัดอยู่โอเค
ตอนนี้ก็ต้องอันนี้ก่อน
ผมจะบอกผมจะบอกอีกรอบนึงนะผมสำหรับใครที่ไม่ได้ฟังเมื่อกี้เนาะคือถ้าผมได้ ถ้าแม่ผมซื้อชุด furry ผมมาแล้วก็เติม Robux ให้ผมอีกผมจะเปลี่ยนชื่อช่องจากไอ้ดำซิมูเลไอ้ดำ Channel กลายเป็น Furry Fandom Sim โอ้ยพูดผิดตลอดเลย Furry Fandom Family หรือตัวย่อก็คือ FFF นะคะผมรอผมมีชุดกันเนาะ
เฮ้ย
ถ้าผมชุดเมื่อไหร่ผมจะมาบอก
ไซเบอร์รัสจะตายแล้ว กว่าตีตีตีไซเบอร์รัสอืออืออือ
ถ้าผมชุดเมื่อไหร่ผมจะมา
เออตี
ถ้าผมมีชุดเมื่อไหร่ผมจะมาบอกให้นะครับผมอะไรจะแย่งกล่องเหรอ นะครับผมถ้าผมมีชุดนะ จานี้ให้เลย
เฮ้ยมีคนล่อ
อะไร
มีคนล่อกิงคอง
กำลังวิ่งไปช่วยเห็นคิงคองแล้ว
โอ้ยโอ้ยกระเด็น ตีตีโอ้
กระจอก ใครนะใครอะล่อบอกมาดิเอ๊ะก็ซิล่า ก็ซิล่า
โอ้
เคใช่ไหมเคอยู่คนหนึ่งใช่ไหมเรียบร้อยตายหมดแล้วมันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้ว เหลือเสือ
โอ้ ยโย
เมื่อกี้เห็นท็อปปีแบบเต็มหน้าเต็มเมื่อกี้เห็นท็อปปีแบบต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้
โอ้ยมา
ซาบะรัสอยู่ไหนวะซาบะรัสอยู่ไหนไม่ใช่ดิเออใช่ซาบะรัสอยู่ไหนวะ เมื่อกี้เคยของผมมาครับเมื่อกี้เห็นท็อปปีแบบต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้
ก็หาตังค์ เห็นดวงจันทร์ด้วยเนี่ยประเด็นอ่ะ
ไอ้ไซเบอร์ลัสแกมาสิเจ้าโง่ ไอ้กระจอก
เฮ้ยคุยคุยคุย
กระจอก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 เราซาลาตะอาคิงคองตาย คิงคองตายแล้วจะเอาอะไรนักหนา ท็อปอยู่ไหน
นี่
ท็อปอยู่ไหนขอขี่ท็อปหน่อยขอขี่ท็อปหน่อย
นี่ นี่
คุณโอเชียนเฟอร์รี่โง่ๆไปเลย มา เซ่
มาดิ
ถ้าผมได้ชุด furry เมื่อไหร่ผมจะบอกคุณผู้ชมแล้วก็จะเปลี่ยนช่องทันทีเลยด้วย epic F F F
อันดับหนึ่งอันเซิร์ฟ อันนี้มันลูกอะไรเนี่ย
อันนี้ของเซิร์ฟโอ้โหเวล2,000
<laughs>
บอกเลยว่าท็อปยังสู้ไม่ได้ เบื่อ เจ้าเสือน้อยบอกเบื่อ
เสือเพิ่มมา skin ลูกเสือเพิ่มตาม skin ลูกเสือมาเพิ่มมา
หลอก ไหนวะ
เออ skin เสือเพิ่ม
ว้าวน้องน่ารัก
แต่จะเป็นตัวน้อย
น่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ
อันนี้คือ skin เสือ ลายจุดอะ
เราดูแล้วดูแล้ว ดูดิมีอะไรเพิ่มอีกแล้วเดี๋ยวเราดูให้มันมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีก
ขาวลายจุด
สิงโต สิงโตก็เพิ่ม
ไซเบอร์รัส
สิงโตหญิงก็เพิ่ม
ไซเบอร์รัสเหรอไซเบอร์รัสเหรอ
เพราะสิงโต หญิงเพิ่ม สิงโตชายเพิ่มหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ละ ไฮยีน่า
มาดิ
มีสอง skin ป่ะหรือว่ามีแค่ skin เดียวตอนนั้นอะ คิงคองเหมือนเดิม กวางกวางเหมือนเดิม เพนกวินเหมือนเดิมโอเค ถูกงาน เหมือนเดิม
เสือ skin เสือเอ้ย skin สิงโตสิงโตเพศเมีย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ใช่ มันเพิ่มรู้แล้วแกเพิ่งดูมา
น้อย
จิ้งจอกไม่เพิ่ม แรดไม่เพิ่ม แมวอะ แมว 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 แมวไม่เพิ่มเลย หมาหมาไม่เพิ่ม
ไม่
หมาไม่เพิ่มหมาไม่เพิ่ม โอเค ไม่เพิ่ม ไม่เพิ่ม ไม่เพิ่มสักตัวเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้อะไรแบบ อ๋อ ตัวนี้มีแล้ว นี่ก็ยังไม่มี อ่ะ อัดหน้าจออยู่หรือเปล่า โอเคอัดอยู่ <laughs> เสียว ไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยทำร้ายผู้คนเหรอ
ไอ้นี่มันห้าวห้าวห้าว
ทำร้ายผู้คนเหรอ
โอ้แบบ มันชิว
มันโอ้ไม่จิ้งจอกตาย ที่หนึ่งนั่นน่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สิงโตมันที่หนึ่งประเด็นอะ ห้าวห้าวห้าว
มันเป็นเสือเสือมันเป็นเสือ
นั่นแหละ ที่หนึ่งคือเสือน้อย
เป็น
ใคร
โต
อะไร อยากตบเปล่า เอ้ยพับมันนั่งกับท็อปเลยอะเอ้ย
โล เดี๋ยวนะ
อะไร อะไรของแก แกตบที่หนึ่ง เมื่อกี้เห็นมัน เมื่อกี้เห็นมันตบที่หนึ่ง
เอฮัลโหล
เหมือนมันอยากจะตบที่หนึ่งอะ
เอ้ยถ้าเราเอาเรื่องของพวกเรามารวมกันเรื่องของเขาไม่หรอก
เอ้ยเฮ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 ้ยไซเบอรัสแกล้งคน ไซเบอรัสแกล้งคน
ไซเบอร์เก่งคุณอันนี้มาก
ไซเบอรัส
อันนี้มากเย่ ที่หนึ่งไม่ควร
VIP ก็อดซิลล่าหรอ อุ้ยกระจอกว่ะ เวล800กระจอก
vs Godzilla นู Godzilla vs King Kong Godzilla vs Kong
ก็อดซิลล่า เมื่อกี้คือ อันนี้มีคิงคองแล้ว ถ้ามีคนใส่ skin ก็อดซิลล่านี่ใช่เลยนะ ทำเป็นหนังได้เลยอะ เอาเงียบเฉย อยู่ไหมเนี่ย อยู่ อยู่เคยอยู่ อยู่ อยู่ ได้ยินเสียงอยู่ เสียงไมค์
Skin เสือตัวไอตัวเล็กอะมันเป็น skin เดียวกับ skin เติมอะ
อ่าฮะ
Baby Tiger Girl
พ่อ
S P S V
พ่ออะไรเธอไม่ใช่พ่อแกเออนั่นเออ ก็ซิล่ามา สู้กับคองดิ
S 682ก็มี
อือหือ เอ้ยจะทำอะไรอะครับ กัด มีคนชื่อกิยูมีคนชื่อจุดคนชื่อจุดเยอะสุดอะ มีแต่คนชื่อจุดไม่รู้ทำไมต้องตั้งชื่อว่าจุด อะไรของแก อะอะไรตีหรอตีหรอเหมือนห้าวอะ
ห้าวเหรอ เป็นลูกเสือน้อยอ่ะ
หาวห้าว
เนี่ยสัมผัส้การเป็นลูกเสือน้อย
ไอเบคอนแกห้าวเหรอ
อือ อืออืออือตีผิดคน ห้าวหรอห้าวหรอ
อัดอยู่ไม่เปิดอยู่อัดอยู่โอเค
แต่มันก็ไม่ตอบ
ใช่อ่ะห้าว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 ไหมอ่ะห้าวไหมล่ะ
อยากลองเป็นลูกเสือจังเลย
อืม
นี่ซึ่ง
ครับคราวนี้ครับท็อปคราวนี้เขาอ่านไม่ออกนะแต่ว่าคุณผู้ชมอ่านออกถ้าท็อปอยากอ่านท็อปมาดูในคลิปเรานะ
เล็ก
โอเคไหมบนหัวเนี่ยเขาต้องดูในคลิปเอาถ้าท็อปอยากอ่านเพราะว่าท็อปเขาเป็นคนที่ตั้งอายุเกินไม่ถึง13ผมเขาเลยพิมพ์ไทยได้แต่ผมโกงอายุจนพิมพ์ไทยได้ไอ้เหี้ย ไปนั่งข้างที่หนึ่ง
อืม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 
เอา อีสต็อปคิวมี
ท็อปยูมีก็มี
เอาหรอเอาหรออะไรเอาหรอ เอ้ยเหมือนไอ้นี่จะเอาอ่ะ สับปะรดเอ้ยเดี๋ยวเราเอาสับปะรดมาโชว์ดิ
ไม่ต้อง
ช้าเกินไปว่ะ
เราขอสู้กับมันเราขอท้าทายกับมันโดยการเราจะบอกว่า มึงมาดิ มาดิมาดิมาดิหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอฮะ
ไอ้เหมือนห้าวเหมือนห้าวเหมือนห้าวอ่ะ
หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอวะหาเรื่องเหรอวะหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอฮะ อ้าว อ๋อกันดีกว่า
แกตี เดี๋ยว
ว่าไซเบอร์รัส
ไอ้เนี่ย
มาไหนๆก็เป็นไซเบอร์รัสละขอเป็นไซเบอร์รัสมั่ง ไหนๆก็เป็นไซเบอร์รัสละขอเป็นไซเบอร์รัสมั่ง
เหมือนเกมีคนเดียวอ่ะเหมือนเกมี
มา
skin สับปะรดคนเดียวนี่
มาเป้า คือไซเบอร์รัสทำไมไอ้กระต่ายกูห้าวเกิน
อะไรกระต่ายกระต่ายนี่ก็อีกคนกระต่ายนี่ก็อีกคน รู้จักเปล่าไซเบรัสเทพอ่ะ
มันบอกว่าอะไรเหรอ
ผมก็ไม่ได้อวดนี่เรื่องของคุณไปละ มาเป็นคนดีกว่า
มาดิ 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 มาดิ
เป็นคนแปลจากเป็นคนอ่ะ เหมือนห้าคนนั้นมันตีผมก่อนผมไม่ได้เป็นคนผมไม่ได้เป็นคนใจเกเร ผมไม่ได้เป็นคนเกเรนะคนนั้นมันตีผมก่อนจริงๆใช่ไหมท็อป
เรากลับมาแล้ว เขากลับมาแล้ว สวัสดี
สวัสดีเรามานั่งกับที่หนึ่ง นั่งกับที่หนึ่ง
ฉันคือเสือน้อย
นั่งกับที่หนึ่ง
เสือน้อยบ้าง อย่างว่าอันไหน
เดี๋ยวนะมานั่งมันเอ้ยขี่ไม่ได้เสียดาย
กระต่ายจัดห้าวจิ
<laughs> ที่หนึ่งของหน้าเลยอะ นี่ <laughs> เอาได้ไปจริงๆนะคนนั้นอะ
แรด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  แรดน้อยแรดน้อยน้อยแรดน้อย แรดน้อยแรด
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเสือขาวเสือขาวตีเราหัวเมื่อกี้
บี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  วันนี้เราจะมาเป็นคนห้าวใช่ไหม
ไม่มันมีคนมาตีเราก่อน
เริ่ม อ้วนน่ารัก
คิดว่าแกห้าวเหรอ
ใครฆ่าเรา
มีเหรอ
อูนี่ไงอู เรามีอะไรจะบอก
อืม ว่า
เนี่ยอันดับหนึ่งคนใหม่ เขาถือรองเท้าเตะ ว้าว
<laughs> หัวหน้าเงินน่ะหัวหน้าเงินโหเวล3,000 อย่างเทพ
นั่ง ที่บอกว่าเดี๋ยวมา
เอ้ยท็อปเดี๋ยวเราปิดคลิปเลยไหม
เลย
โอเคเราไปปิดคลิปตรง ตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวต้องตามไปไดโนเสาร์แหละ
ถ้าจะขี่แกแล้วก็ปิดคลิปเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเดี๋ยวคุณผู้ชมจะน่าเบื่อเนาะ เพราะว่าคลิปมันโคตรจะยาว
ใช่
โคตรยาว ยาวชิบหาย
กูจะปิดคลิป กูจะปิดคลิปมึงออกไป
ขอขี่หน่อยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย